สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้องมื้อนี้พี่TIK'S สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเค้กรูปภาพจ้าอ่าช่วงนี้ยังยังบ่ทันได้เบิดอยู่ค่ะพี่น้อง มันเป็นเค้กจบการศึกษาเนาะค่ะเนาะจ้ามาเบิ่งกันเลยจ้าพี่TIK'S จะสเปรย์สีชมพูเนาะค่ะเนาะเพราะว่าลูกค้าสั่งสีชมพูกับสีน้ำเงินจ้าพี่TIK'S ก็เลยอ่าออกไอเดียให้เพิ่นสีชมพูด้านล่างเนาะจ้าเนาะจ้าหลังจากนั้นเนาะจ้าพี่TIK'S ก็จะเอารูปภาพของเจ้าของเค้กเนาะจ้ามาติดอ่าไว้ตรงกลางเค้กเนาะจ้าเนาะหลังจากนั้นพี่TIK'S ก็จะเฮ็ดขอบเค้กค่ะด้วยลายถักค่ะพี่น้องลายถักง่ายๆค่ะพี่น้องพี่น้องก็ม้วนไปม้วนมาจ้าซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะทับกันไปเรื่อยๆอ่าแผ่นรูปภาพเนาะจ้าแผ่นอ่าฟอนแดนจ้ามันมีหลายขนาดเนาะค่ะพี่น้องมันมีความหนาแล้วก็ความบางให้พี่น้องเลือกเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับพี่TIK'S เองเนาะจ้าอันบางพี่TIK'S จะใส่กับบัตเตอร์ครีมแล้วก็อันหนาเนี่ยพี่TIK'S จะใส่กับอ่าอ่าวิปครีมค่ะพี่น้องจ้าเพราะว่าวิปวิปครีมมันจะมีน้ำหลายกว่าเนาะค่ะเนาะแบบว่าเป็นเป็นเหลวกว่ากันนะถ้าเกิดเราใส่อันบางกับวิปครีมมันสิมันจะให้ฟอนแดนละลายพี่น้องแบบเป็นเหลวๆแบบสีบ่ขึ้นนะพี่น้องที่ก็จะเฮ็ดขอบข้างบนด้วยสีน้ำเงินค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นลายขอบอีกแบบนึงเนาะจ้ะเนาะขีดไปแล้วก็ยักสามนะคะจ้ะยักขีดแล้วก็ยักพี่น้อง อันนี้เป็นลายอีกแบบนึงเนาะจ้ะเนาะแล้วแต่เราสิออกไอเดียไปเด้พี่น้องจ้ะหลังจากนั้นพี่TIK'S ก็สิเฮ็ดฐานดอกไม้เนาะจ้ะเนาะเพื่อที่จะให้ดอกไม้มันชูขึ้นเนาะจ้าอันนี้การบีบดอกเบญจมาศจ้าพี่น้องจ้าบีบแล้วก็ดึงขึ้นบีบดึงขึ้นค่ะพี่น้องอาจจะสงสัยว่าเอ้าพี่TIK'S คือเฮ็ดอ่าอ่ามันมันคืออยู่ดีแท้มันคือตรงดีแท้นะคือว่าพี่TIK'S สิบอกเทคนิคเด้อค่ะพี่น้องเวลาพี่น้องจะบีบน่ะให้พี่น้องเอาอ่าเอาครีมน่ะไปใส่ในตู้เย็นซะก่อนนะจ้าให้ครีมมันแบบว่ามันเป็นแข็งๆให้มันแข็งๆจักหน่อยนะคะแล้วเราก็เอามาบีบจ้ารับรองดอกไม้สวยงามค่ะพี่น้องตรงริ้วเลยล่ะแล้วก็บ่อ่อนบ่เละส่วนมากน่ะพี่น้องแต่แบบว่าอ่าตีเสร็จแล้วหรือปั่นเสร็จแล้วจั่งซี้ก็เอามาบีบเลยมันก็เหลวนะจ๊ะพี่น้องมันบ่อยู่ตัวเดะจ้าเอาไปแช่ช่องฟรีซเลยให้มันแข็งๆแต่ว่ามันบ่ได้แข็งเป๊งปานนั้นเดะพี่น้องคือว่าให้เนื้อมันมันมันคงที่น่ะค่ะพี่น้องจ้าให้เนื้อมันอยู่ตัวเวลาเราเอามาเฮ็ดดอกไม้จั่งซี้มันก็งามจ้า บางครั้งพี่TIK'Sเอาวางไว้ข้างนอกโดนเกินไปเนาะแบบว่าเฮ็ดเบิดมื้อจั่งซี้มันก็เหลวเนาะค่ะพี่น้องเหลวเวลาพี่TIK'Sเฮ็ดดอกไม้มันก็มันกลีบมันก็บ่งามคือกันพี่น้องพี่TIK'Sก็เอาไปแช่ในตู้เย็นจ้ะแช่ช่องฟรีซหลังจากนั้นเนาะจ้ะพี่TIK'Sก็จะมาสเปรย์สีชมพูให้เพิ่นเพิ่นมักสีชมพูเพิ่นเพิ่นบอกเลยว่าเอาดอกไม้สีชมพูจ้ะอันนี้พี่TIK'Sก็สิมาเฮ็ดเป็นดอกกุหลาบจ้ะต่อไปเฮ็ดเป็นดอกกุหลาบสีชมพูให้เพิ่นเนาะจ้ะเวลาพี่TIK'Sเก็บนะเฮ็ดเสร็จแล้วพี่TIK'Sเอาไปเก็บไว้ช่องฟรีซเด้อพี่น้องตู้เย็นใหญ่ด้านหลังพี่TIK'Sนะตู้เย็นใหญ่พี่TIK'Sก็ถิ้มเข้าในหั้นเลยอยู่ดีปานหยังจ้ะดอกกุหลาบสวยงามเลยล่ะเค้กนี่พี่TIK'Sเฮ็ดอ่าจากอ่าเบเตอร์ครีมค่ะพี่น้องหรือเขาเอิ้นว่าอ่า non dairy whip นะจ๊ะเนาะแต่พี่TIK'Sก็สิเอิ้นแต่เบเตอร์ครีมนะจ๊ะเขาเอิ้นเบเตอร์ครีมพี่น้องก็เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นซะก่อนเนาะค่ะเนาะก่อนสิบีบดอกไม้จ้ะดอกไม้เราสิได้สวยงามคงรูปมันสิขึ้นรูปได้นะจ๊ะหลังจากนั้นพี่TIK'Sก็จะทำใบเนาะจ้ะเนาะทำใบเติมสีเขียวไปเลยทำเป็นใบจ้ะพี่น้องพี่TIK'Sก็ขอฝากขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องเราที่ติดตามรับชมเอ่อคลิปวิดีโอของพี่TIK'Sเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้พี่TIK'Sบ่ค่อยได้ตอบคำถามของพี่น้องเลยพี่TIK'Sเอ่อปวดตาแรงพี่TIK'Sเบิ่งเอ่อเอ่อโทรศัพท์เบิ่งคอมก็บ่ได้พี่น้องจ้ะแพ้แสงนะตาแพ้แสงจ้าหลังจากนั้นพี่TIK'Sก็เอาหมวกอันนี้มาใส่ให้เพิ่นตกแต่งเนาะค่ะเนาะจ้าแล้วก็เขียนให้เพิ่นนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะขอบคุณค่ะที่รับชมวิดีโอของพี่TIK'Sเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่TIK'Sแหน่พี่TIK'Sหวังว่าวิดีโอของพี่TIK'Sคงจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนเนาะจ้าเนาะนี่จ้าเสร็จแล้วค่ะโทนสีชมพูเนาะค่ะเนาะดอกไม้โทนสีชมพูแล้วก็แล้วก็สีน้ำเงินจ้าสีชมพูสีน้ำเงินเดี๋ยวพี่TIK'Sก็เลยเติมอัน sprinkle ให้เพิ่นแล้วก็เติมไข่มุกสีชมพูจักหน่อยพี่น้องตกแต่งให้มันสวยงามนี่จ้าดอกไม้ก็อยู่ตัวดีเนาะจ้าเนาะแม้ว่าถ้าเกิดเราเอาแช่ตู้เย็นมันก็เป็นกลีบดีค่ะพี่น้องจ้า ขอบคุณค่ะ